สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้สาวแจ๋มมาเลาะนะฝายเทิงพี่น้องนะอยู่ทางไฮนี่แหละนะคะ มาจุดป่าจุด ดงไว้พี่น้องนะคะ มาเบิ่งหน่อไม้ กอไผ่บงเพิ่นเอิ้นกอไผ่บงนะคะ โอ้ย วันนี้พาน้องคำคูณมาเลาะป่าค่ะพี่น้อง <laughs> นี่นะคะ มาเลาะสายป่าค่ะ อันนี้หมองซอนเจตนาสาวแจ่มคือกันนี่ค่ะพี่น้องนะคะ หมู่บ้านมื้อก่อนนี่นะคะเอาไป แกงใส่สายบัว แซ่บว่าสั่นนะคะ แต่นี่มันจะมี ปลาดุกน้อยพี่น้องนะ อันนี้หัวค้างดำกำลังขึ้นค่ะพี่น้องนะ หัวค้างดำกำลังขึ้นนะคะ ปลาดุกน้อยหลายค่ะพี่น้องปลาดุกน้อยนะ นี่นะคะ นี่นะคะ จูดป่าค่ะ <laughs> พอดีพอบานมันจูดป่า นี่นะคะ มาเบิ้งหน่อไม้พี่น้องนะคะ หน่อไม้ไผ่บงค่ะ นี่นะคะ โอ้หน่อยาวเติบตัวนี้พี่น้อง หน่อยาวเติบแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ ซูมให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนะคะพี่น้อง นะคะ เป็นกอไผ่ที่สาวแจ่มนะคะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้องกำลัง โอ้อันนี้ก็นอนยาวแล้วค่ะพี่น้องนะคะนอนยาวคักแล้ว นี่นะคะ ก็เป็นกอไผ่บงนะคะหลายนอค่ะพี่น้อง นะคะ อยู่นี่มีทั้งกอไผ่นะคะ มีทั้งหน่อไม้มีทั้งหมองสอนพร้อมค่ะพี่น้อง <laughs> การหาอยู่หากินของสาวแจ่มค่ะ โอ้ย ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย นี่นะคะ โอ้ยนี่แหละพี่น้องการเป็นอยู่ของหมอลำ ที่ตกงาน อันนี้เป็นพันธุ์มันของ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยว สาวแจ่มสิเบิ่งก่อนว่าเป็นพันธุ์ นี่เป็นพันธุ์ มังกรขาวค่ะพี่น้องนี่นะคะเป็นมังกรขาว อันนี้เอาตั้งไว้บ่ได้ปลูกค่ะพี่น้องก็เลยเอามาตั้งไว้นี่ก่อนนะคะมาตั้งไว้ที่ฝายนี่แหละนะคะ นี่นะคะ เป็นมันพันธุ์มังกรขาวนะคะ คือมันเหลือนะคะ เหลือจากการปลูกก็เลยมาเอามาสั้นไว้นี่ค่ะพี่น้อง นี่นะคะ นี่นะจ๊ะ โอ้ สายป่าอีหลีค่ะพี่น้องนะคะ นี่มันน้อยที่เขาเจ้าปลูกไว้ <laughs> นะคะ เป็นพันธุ์ของลูกหลานนี่แหละ เพิ่นมาปลูกไว้นะคะ เป็นนี่ละสายพันธุ์ของมังกรขาวนี่แหละนะคะ พี่น้อง แต่ว่าเขาบ่ทันได้มาใส่ปุ๋ยค่ะพี่น้อง จ้า นะคะ นี่นะคะ สอนฮวกนำกันจ้า